วัดพระธรรมกายจัดพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ออนไลน์ผ่านระบบซูม สมาชิกสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เข้ากราบนมัสการปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2564 แด่พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์ อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เข้าร่วมสาธยายพระไตรปิฎก 4 ทวีป ผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boonnews สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว Boonnews ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2564 กับผมรณกร อิมกำชัยและทีมข่าวนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boonnews ได้นะครับทางสถานี GBN รวมไปถึงนะครับทางโซเชียลมีเดียของช่องแฟนเพจ Facebook Boonnews TV นั่นเองนะครับ เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับ Boonnews มีข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ ข่าวสารงานบุญภายในองค์กรมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ ข่าวแรกนะครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับได้จัดพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ออนไลน์ผ่านระบบซูมครับ
ทุกสิ่ง
เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา ณ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี
ค่า ทับ
สดจันทสโร วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีบริเวณทิศตะวันตก
มา การะ แผ่นดิน
พระธรรมยาตรา 1,250 รูปในโครงการธรรมยาตราปีที่
คลื่นหรรษา จับ
9 ได้ประกอบกิจวัตรธรรมยาตรา
ใจ
จุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาส
บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี
กลับมา
สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ในโครงการธรรมยาตราปีที่ 9 ออนไลน์ ผ่านระบบซูม โดยมีพระครูสมุทานินปุญญานันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งภายในงานคณะพระธรรมยาตราได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม
ถ้าจะทำความดีแล้วก็จะขาดความ
ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ
ประกอบการงานได้
เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์
เป็นมิจฉาอาชีพ
จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้ประกอบพิธีจุดประทีปบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี
ต้นพบของบ่อย
สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปโคมเอก ตามด้วยคณะพระธรรมยาตรา 1,250 รูป ได้พร้อมใจกันจุดประทีปโคมลาน ท่ามกลางความสว่างไสวไปทั่วทั้งบริเวณจัดงาน ซึ่งกิจวัตรของคณะพระธรรมยาตรา 1,250 รูปในวันนี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงอนุสรณ์สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ซึ่งตั้งอยู่บนแผ่นดินรูปดอกบัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเคร่งครัด และภายในงานคณะพระธรรมยาตรา 1,250 รูป ได้รวมใจกันสวดมนต์สรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เป็นทำนองสรพัญญะ เพื่อตรึกระลึกนึกถึงท่าน สำหรับกิจวัตรของคณะพระธรรมยาตราในครั้งนี้ ได้เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศ ได้ร่วมกิจกรรมกับคณะพระธรรมยาตราในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ผ่านระบบซูม ในการร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะพระธรรมยาตราทุกๆรูป
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในการทำกิจวัตรทุกๆกิจวัตรของคณะพระธรรมยาตรา
ผู้เป็นพระบรมศาสดาเอกของโลก ขอสวัสดีพระธรรมยาตราทุกๆรูป
ทั้งนี้พระครูสมุธานินปุญญานันโทท่านประธานสงฆ์ ได้กล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของสถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ
ขอ เจริญพร
อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี
กัลยาณมิตร ผู้มีบุญ ทั้งในประเทศ
สดจันทสโรพระผู้ปราบมารด้วยครับ
และต่างประเทศทั่วทุกมุมโลก คณะกรรมการโครงการธรรมยาตรา แต่เดิมความตั้งใจจริงของคณะกรรมการที่จัดงาน ก็ตั้งใจจะให้จัดเหมือนปีที่ผ่านมา หรือเหมือนปีก่อนๆนู้น ทุกอย่างนี้เตรียมความพร้อมไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่ เกิดขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่า เป็นสถานการณ์สิ่งแวดล้อมภายนอก ที่ไม่เอื้ออำนวย ต่อการที่เราจะออกนอกพื้นที่ แต่หลวงพี่ก็อยากเรียนทุกรูปว่า แม้ สถานการณ์จะเป็นอย่างไร แต่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่เปลี่ยนแปลง เป้าหมายที่จะ สร้างบารมี เป้าหมายที่จะ บูชาธรรมพระผู้ปราบมาร จึงเกิดขึ้นในวันนี้
สาธุ
โครงการธรรมยาตรา แม้ได้จัดขึ้น ภายใน วัดพระธรรมกายแห่งนี้ ไม่ได้มีสาธุชนผู้มีบุญ เดินทางมาร่วมงาน ในวัดหรือในสถานที่ต่างๆเหมือนทุกปี แต่หลวงพี่อยากบอกทุกรูปในที่นี้ว่า ผลบุญบารมีที่เกิดขึ้น ไม่แตกต่างจากทุกๆครั้งที่ผ่านมาเลย
สาธุ
บุญบารมีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นอสงไขยอัปปมาณังสุดที่จะนับจะประมาณมิได้
สาธุ
เพราะการที่เราได้จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร ผู้เป็นทักขิไณยบุคคล บุคคลอันเลิศ บุคคลที่ควรแก่การ เคารพนบนอบ แก่การระลึกนึกถึง และได้ทำการบูชาถวายนั้น การบูชาต่อบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลอย่างยิ่ง เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ บุคคลนั้นย่อมได้พบแต่สิ่งดี ทั้งคุณธรรมความดี ทั้งชาติตระกูลที่สูงส่งเป็นสัมมาทิฏฐิ ย่อมได้ อยู่ในปฏิรูปประเทศ ย่อมได้รับกระแสบุญบารมีที่ ส่งมาจากท่าน ครอบคลุมพวกเราทุกรูปทุกท่านทั่วโลกเลยนะ
สาธุ
เมื่อเป็นดังนี้เนี่ย โครงการณวันนี้ถ้าทุกรูปเห็นจอที่อยู่ด้านหน้าทุกรูปสองด้าน ต้องบอกว่า แม้ไม่ได้มาด้วยตัว มาด้วยใจ และมาด้วยระบบเทคโนโลยีพิเศษที่ผ่านระบบออนไลน์ ผ่านระบบการสื่อสารในระบบออนไลน์ทุกระบบ โดยเฉพาะในระบบซูม เราจะเห็นผู้คนเข้ามาร่วมโครงการกันจำนวนมาก เห็นไหมครับ
เห็นครับ
อนุโมทนาญาติโยมทุกๆท่านเลยเนาะ
สา
สา
ธ
ธุ
ุ
และการเข้าร่วมโครงการธรรมยาตราในปีนี้ เป็นปีที่ 9 เป็นปีพิเศษ มีผู้มีบุญทั้งในประเทศต่างประเทศทั่วทุกมุมโลก มาร่วมงานในครั้งนี้ผ่านระบบซูมนับแสนคนทั่วโลกเลยนะครับ
สาธุ
สมาชิกสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายเข้ากราบนมัสการปีใหม่ปีพุทธศักราช 2564 แด่เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายครับ เมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยสมาชิกสำนักสื่อสารองค์กร ได้เข้ากราบนมัสการปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2564 แด่พระครูสังฆรักษ์รังสฤษฎิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ พร้อมทั้งรับคำอวยพรและรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนางานพระพุทธศาสนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อีกทั้งยังเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะ สานต่อมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายไปทั่วโลก และในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั้น ได้เข้ากราบนมัสการปีใหม่ แด่พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เพื่อรับคำอวยพร และรับฟังโอวาทในการทำงานประชาสัมพันธ์ เพื่อการสื่อสารและการเผยแพร่ข่าวสารงานบุญสู่สาธารณชนครับ ธุดงคสถานพิษณุโลกนะครับอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งได้จัดเป็นประจำทุกเดือน เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้สั่งสมบุญร่วมกันครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา ณ ห้องแก้วบรรลุธรรม ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก คณะกัลยาณมิตรจำนวนหลายท่าน ได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ณัฐกร สุวรรณโน รองประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก เป็นประธานสงฆ์ในการนำปฏิบัติธรรมครั้งนี้ เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่จัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน สำหรับพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธา อยากจะใส่บาตรแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารหวานคาวอันประณีต และดอกไม้ธูปเทียนแพมาถวายเป็นพุทธบูชา ประดุจดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ การบูชาข้าวพระน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงถือได้ว่าเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้นะครับอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 ครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2564 ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนมกราคม ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวบูชาข้าวพระไว้อย่างประณีตงดงาม อีกทั้งยังได้มีการประกอบพิธีกรรมเช่นเดียวกับวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ภายในงานได้มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ได้มาร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว จึงเป็นการประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ก่อนที่น้อมถวายพระไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งเป็นการสั่งสมเสบียงบุญติดตามตัวไปข้ามภพข้ามชาติอย่างถูกหลักวิชา ทั้งนี้การประกอบพิธีกรรมได้อยู่ภายใต้มาตรการของการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดครับ คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญกุศลในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันพระณธุดงคสถานชลบุรีครับ เมื่อวันพระที่ผ่านมาคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญเนื่องในวันพระณธุดงคสถานชลบุรีโดยท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างเบาสบายพร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายเพื่อให้ใจหยุดนิ่งพร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้วท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตามเพื่อความดับทุกข์พบสุขที่แท้จริง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้พร้อมใจกันจุดประทีปยังความสว่างไสวให้เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อแสงสว่างจากโคมประทีปได้ถูกจุดขึ้นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเป็นดั่งประทีปธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ส่องสว่างกลางใจของทุกๆคนในค่ำคืนนั้น หลังจากจุดประทีปแล้วทุกท่านยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ทั้งนี้การประกอบพิธีกรรมอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยครับ คณะคุณครูและนักเรียนจาก 7 โรงเรียนในจังหวัดนราธิวาสนะครับได้เข้าร่วมพิธีปิดโครงการบัณฑิตไอดอลณ วัดชนภูผาวนารามอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสครับ คณะสงฆ์และทีมงานจากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดโครงการบัณฑิตไอดอลณ วัดชนภูผาวนารามวัดไอตีมุงอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสซึ่งครั้งนี้เป็นวันปิดโครงการบัณฑิตไอดอล โดยมีคณะครูและเด็กนักเรียนที่มาจาก 7 โรงเรียนจำนวนกว่า 236 คนเข้าร่วมกิจกรรม ในโอกาสนี้ทางโครงการได้มอบของขวัญที่ระลึกให้แด่ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะคุณครูที่เข้าร่วมโครงการตลอดจนมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนอีกจำนวน 12 กองทุน และได้มีการจับฉลากสำหรับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ได้ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและความสมัครสมานสามัคคีกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียนได้เป็นอย่างดีในพื้นที่ของ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ Boonnews มีสถิติ 10 อันดับแรกในประเทศรวมไปถึงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับไปติดตามรับชมพร้อมกันครับว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดอันดับในช่วงท็อป 10 ครับ สำหรับ 10 อันดับในประเทศนะครับอันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรีอันดับที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษอันดับที่ 3 จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่ 4 จังหวัดเลยอันดับที่ 5 จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับที่ 6 จังหวัดอ่างทองอันดับที่ 7 จังหวัดปทุมธานีอันดับที่ 8 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ 9 จังหวัดสกลนครและอันดับที่ 10 จังหวัดสิงห์บุรีครับ ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 นครหลวง 14 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 4 นครหลวง 10 อันดับที่ 5 นครหลวง 8 อันดับที่ 6 นครหลวง 6 อันดับที่ 7 นครหลวง 12 อันดับที่ 8 นครหลวง 5 อันดับที่ 9 นครหลวง 9 และอันดับที่ 10 นครหลวง 4 ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศในช่วง World News กับคุณสุชาดาระยะอินกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเรามีภาพกิจกรรมงานบุญณวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้เข้าร่วมสาธยายพระไตรปิฎก4ทวีปผ่านออนไลน์โปรแกรม Zoom ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้เข้าร่วมสาธยายพระไตรปิฎก4ทวีปผ่านออนไลน์โปรแกรม Zoom จัดโดยองค์การพระธรรมทูตโลก โดยความร่วมมือของพระธรรมทูตในโอเชียเนีย เอเชีย ยุโรป และอเมริกา ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook WBDO องค์การพระธรรมทูตโลก ซึ่งเป็นการสาธยายพระไตรปิฎกผ่านออนไลน์พร้อมกันทั้งโลกเป็นครั้งแรกของโลก สำหรับพิธีเปิดการสาธยายพระไตรปิฎก4ทวีปโดยคณะพระธรรมทูตในสหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันตกได้รับความเมตตาจากพระเทพพุทธิวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานำบูชาพระรัตนตรัย พระวิเทศรัตนาภรณ์เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาและเลขาธิการองค์การพระธรรมทูตโลกได้ถวายรายงานต่อประธานพระราชวิเทศปัญญาคุณกล่าวความเป็นมาของการสาธยายพระไตรปิฎก4ทวีป ในการนี้พระมหาดร.สมบัติอินทปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียและกรรมการฝ่ายการศึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ซึ่งมีวัดร่วมสาธยายจำนวน 18 วัด ในส่วนของพิธีปิดได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดยานนาวากรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศให้โอวาทและกล่าวปิดการสาธยายพระไตรปิฎกขององค์การพระธรรมทูตโลก ด้านวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่จะประกอบพิธีปิดทองดวงแก้วเห็นแล้วรวยโดยมีผู้แทนนำกล่าวคำถวายแผ่นทองคือกัลยาณมิตรอนงนาถเวทยโยธินและกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง พร้อมกันนี้พระมหาประภาสประภาโส ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตปิดแผ่นทองดวงแก้ว จากนั้นคณะสงฆ์และกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลก็ได้ร่วมกันปิดแผ่นทองที่ดวงแก้วโดยพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีขอขมาคณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรโดยมีกัลยาณมิตรรัตนาสุขยิ้มน้อยเป็นตัวแทนถวายดอกไม้และธูปเทียนแพ ก่อนที่จะประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ข้ามปีโดยมีกัลยาณมิตรอนงนาถเวทยโยธินเป็นตัวแทนจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้นำสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร1จบ สวดมงคลจักรวาล10ทิศและสวดอิติปิโส9จบ ซึ่งมีเจ้าภาพในแต่ละรอบได้มาจุดเทียนและตีฆ้องมงคล3ครั้งโดยมีทั้งหมด9คณะ หลังจากนั้นได้เปิดโอวาทปีใหม่ของหลวงพ่อในการนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้กล่าวให้โอวาทและพรปีใหม่แก่กัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์เช่นนี้การสั่งสมบุญและการปฏิบัติธรรมนั้นถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่ทุกท่านจะต้องปฏิบัติให้ได้ทุกวันเพราะว่าเมื่อใจสว่างแล้วและมีบุญแล้วก็จะสามารถนำพาพวกเราพ้นวิกฤตการณ์ไปได้ค่ะและในช่วง World News ในวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้เรามี Social Distancing นะครับคือระยะห่างทางสังคมแต่ดวงใจของเรานั้นไม่ห่างไกลจากความรักในพระพุทธศาสนาครับขอเรียนเชิญคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับได้เข้าร่วมโครงการธรรมยาตราออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ซึ่งเราจะจัดทุกวันในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเป็นต้นไปพร้อมทั้งจะมีพิธีฉลองชัยชิตังเมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบูชาธรรมคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายในวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2564 ที่จะถึงนี้ครับ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ขออนุญาตเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรรวมไปถึงสาธุชนที่ร่วมกิจกรรมงานบุญในทุกศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ของทางสาธารณสุขโดยเคร่งครัดครับ และในช่วงนี้นะครับ Boonnews หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boonnews ย้อนหลังได้นะครับ ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ ส่วนการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยครับ สามารถส่งได้ทาง LINE Application โดยการสแกน QR Code และ แอดไลน์ ID รวมไปถึงอีเมลที่ tvdmcnews@gmail.com ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า สมัคคาสคิลาโหทะ จงมีความสามัคคีมีน้ำใจต่อกัน รณกร อินกำชัย พร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ